ทำไงได้เนาะรักเขาก็วิ่งสองขนาดซาวนะเนี่ย <laughs> ยังลำบาก ขนาดไม่ได้ต้องเดินไม่ต้องอะไรนะเนี่ยนอนวิ่งเนี่ยเออยังลำบากขนาดนี้เอ็นดู แต่ยังทำไงได้เลยเนาะอืมรักเขาค่ะรักเขาแต่เขารักกัน พี่ปีไปให้กำลังใจน้องเยอะมากนะทุกคนของน้องนุกก็เยอะน้องปายก็เยอะนะ stream live ถามว่าเยอะไหมคอนเดี่ยวอ่ะมันก็ประมาณเนี้ยอืม ก็ บุ๋มว่าอีกอีกสักไม่เท่าไหร่ก็ไม่น่าจะมีให้เราดูแล้ว stream live นะ ไม่รู้สิอันนี้ ความรู้สึกนะทุกคนความรู้สึกนะคะไม่ไม่เอาไปมาม่าปลากระป๋องนะ เพราะว่าด้วยแบบว่า อืม คอนเดี่ยวคนก็จะน้อยกว่าคอนคู่อ่ะก็ต้องเข้าใจเนาะ ก็ไม่เป็นไรรักเขาเหมือนเดิมค่ะ ไม่สนใจมีไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ไปดูอย่างอื่นหมายถึงว่าดู ตามที่พี่ๆที่ไปหน้างานเอาลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหา รักเขาอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาจ้า เนอะ อืมมาดูวิ่งมาหาคนโก้ต่อค่ะ น้องมาซาวอืม เอ็นดู เขาหล่อเนาะวันนี้เขาคุมโทนจ้า วันนี้เขาแบบอืม อยู่คนละที่ แต่ไงแบบ ใส่เสื้อผ้า สี เสื้อกางเกง เนาะ เอ็นดูใจตรงกันจริงๆไอ้เต้าแฝด
ดูมองด้วยสายตา น่ารักป่ะ
สั่น สั่น มือเย็น มือเย็น หนาวมาก ต้องการผมมือเย็นจังเลย หนาวไหมเนี่ยใช่ปะไม่ปกติ ปกติแต่งสวยมา
เกือบหลุดแล้ว
โอเค หมอเหรอ หมอเหรอ คุณใจดีเด้อหมอเหรอแขนเข้าไปดีน่ะ ไอจี สวัสดีครับกล้อง เครื่องไม่ได้พี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อาตองสวัสดีครับ ได้มาได้ นี่ยืมเขา
อะไรครับ เอาเพลงไอ้นั้นพี่ แว่นรีแบนสีดำ ถึงความหักสองเฮา สิก้าวไปต่อบ่ได้ จังใดคอยน้องหัว อายหักเจ้าเด้อ เฮ้ยทำไมเหมือนเพลงไอ้นั้นจังวะ ยืดเหรอวะ ยืดเอาไว้ซ้ำใดเอ้ยอันเดียวกันเลยอะ แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ ไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในนั้นฉันนั้นแอบซ่อนน้ำตาแสร้งทำเป็นยินดีทั้งที่หัวใจข้างในมันชาแกล้งยิ้มออกมา บอกเธอว่าไม่เป็นไร แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำแอบมองเธอยิ้มให้ชายคนนั้นฉันก็ต้องเก็บไว้ สิ่งเดียวที่สำคัญคือฉันไม่เคยได้บอกเธอไป ว่าภายในใจฉันคิดอะไรเกินเลย ฉันจะเก็บข้อความในใจให้เป็นความลับต่อไปเสมอขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ ได้เป็นแค่เท่านั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมช้ำใจข้างในแทนเธอความจริงมันอาจจะไปทำร้ายเธอได้เป็นแค่เพื่อนเธอก็สุขใจ ขออวยพรให้เธอนั้นโชคดีและยินดีกับความรักของเธอในวันนี้ ที่ไฟฟ้า ขอให้ความปรารถนาเป็นจริง ผู้หญิงคนเดียวในความฝัน ที่ตามหา แต่มันก็ช้าเกินไป สายเกินไปจะเอ่ยออกมา